สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ มีมะม่วงมาโชว์นะคะ เยอะไหมคุณผู้ชม โอ้ เป็นถาดเลย จะมากินให้ดูนะคะ ค่ะ นี่คือมะม่วงที่พี่สาวเอามาให้นะคะ ป้าปุ๊กกี้นะคะ เอามาจากนาแกนะคะ เก็บมาน้ำสุกคาต้น อันนี้คือมะม่วงแก้วนะคะคุณผู้ชม มะม่วงแก้วสุกคาต้นนะคะ ก็กำลังห่ามนะคะ ก็จะเอาไปบ่มด้วยนะคะ ส่วนทางนี้นะมะม่วงน้อย มะม่วงน้อยเขาเรียกมะม่วงน้อย หอมมาก แล้วก็ทางนี้นะคะ มะม่วงกะล่อน มะม่วงกะล่อน หอมมาก โอ้หอมคุณผู้ชม แล้วก็ตัวนี้คือมะม่วงกะทิ ชื่อเขาก็แปลกนะคะ มะม่วงกะทิว่างี้ทำไมถึงเรียกว่ามะม่วงกะทิเขาเวลาเขาสุกแล้วอะกลิ่นเขาเนาะหวานแล้วก็หอมเหมือนกะทิค่ะ ไม่รู้ว่าป้าปุ๊กกี้ตั้งขึ้นเองหรือเปล่านะคะ แกบอกว่ามะม่วงกะทิ มันหอมเหมือนกะทินะคะคุณผู้ชม นี่กำลังสุกนะคะ กำลังนิ่ม ค่ะ หน้านี้ก็เป็นหน้าร้อนที่มะม่วงนะคะ พันธุ์ต่างๆ ก็ทยอยสุกกันนะคะคุณผู้ชมใครมีต้นก็กินไม่หวาดไม่ไหวถ้าไม่เอาไปขายนะ แกก็เอาไปฝากญาติพี่น้องบ้างนะคะ ค่ะ กินเองก็ไม่ไหวนะคะเพราะมันเยอะมากนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ ก็จะมากินมะม่วงน้อยที่เราชอบมากนะ นี่หอมหอมนะคะ จะแกะกินนะคะ จริงๆแล้วคนโบราณนะคะ ก็กินกับข้าวเหนียวนะคะเขาจะเอาเม็ดมันออกแล้วก็เอาข้าวเหนียวยัดใส่แล้วก็คนๆแล้วก็ตักกินเนาะส่วนคนสมัยใหม่ก็คงจะปอกกินอย่างนี้เนาะคุณผู้ชมเราก็จะกินแบบนี้แหละค่ะ แต่วันนี้กินข้าวอิ่มแล้วก็จะไม่กินกับข้าวหรอก อืม หอม คุณผู้ชมแซ่บขออภัยถ้ากินไม่สุภาพนะคะ เพราะว่าน้ำมันย้อยหยดย้อยไปหมด อร่อยมากคุณผู้ชมค่ะ อร่อย อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะ แซ่บ แซ่บปะคะ คุณผู้ชมคะก็สไลด์ออกอย่างนี้นะคะ โอเค คุณผู้ชมคะ เลอะเทอะหมดแล้ว โอเค ขอบคุณมากนะคะ อิ่มแล้ว วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย